หนีผ่านมาทางด้านนี้ ไอ้วันได้เห็นแล้ว
สร้อยสุนทรีปะวะ
อ้าว ขวัญแก้วก็วิ่งตามมา
ขวัญแก้ว
อ้าว ขวัญใจภรรยาก็วิ่งมา
เฮ้ย วันนี้พ่อเล่นที่ไหนอะ
ไม่ใช่ขวัญใจ
อ้าวแล้วมึงชื่ออะไร
กูไม่เออเออกลับไปเลย
แม่
เหนื่อยชิบหายเลยเรื่องนี้ วิ่งกันฝุ่นตลบอบอวนไปหมดเลย
เป็นอะไรลูก
ฮะเสียงเป็นไรเนี่ย
ฮะ
เสียงเป็นไร
เอ้าเป็นผู้ใหญ่
โอ้ยเรื่องนี้มึงเป็นพระเอกแอปเสียงกับกูเลย เรื่องเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะลุงเห็นวิ่งไงนู่นนู่นผู้หญิงคนนั้นวิ่งผ่านไปแล้วก็ ขวัญแก้ววิ่งไล่ตามแล้วเนี่ยผมมาพุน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 
เอ๊ะ
เฮ้ยโทษดังเหลือเกิน
รถเขาจะดับ
เออนั่นเนี่ยวิ่ง
อ๋อเบิ้ลไว้
วิ่งผ่านแล้วแกวิ่งไปวิ่งมาโอ้โหลุงฝนตลบอบอวนเลยวิ่งไล่ฆ่าไล่แกงกันเลยนะ
เหรอ
เออขอน้ำกินมั้งดิ เหนื่อยชิบหายเลย
เอาแล้วไม่ไม่เล่าให้จบก่อนนะ
เอาน้ำมากินก่อนหายใจไม่ทันว่ะ
เออ
อุ้ย วิ่งทั้งวัน ลุงเห็นผู้หญิงที่วิ่งไปไหม ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมเนี่ยพากันไปตัดปืนและทีนี้นะมันมีผู้หญิงคนหนึ่งโดนงูกัดก็เลยช่วยเหลือพอช่วยเหลือเสร็จปุ๊บไอ้แฟนเขามาหึงไล่ฆ่าไล่แกงกันเลยพาพี่มาลงกระทืบด้วยสรุปแล้วแม่ของไอ้สองคนนั้นมาห้ามเอาไว้และพอรู้เสียงมึงเป็นอะไรเนี่ย
จริงเหรอลูก
มึงเป็นพระเอกกับเรื่องนี้กูถามจริงเหรอ
กูก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่า
เออเออและทีเนี้ยพอแม่ของผู้หญิงคนนั้นนะมาห้ามเอาไว้แม่ของไอ้สองผู้ชายคนนั้นนะมาห้ามไว้ก็เลยเคลียร์กันว่าจะให้เงินเป็นค่าทำขวัญสรุปแล้วสืบไปสืบมารู้ผู้หญิงคนนั้นคือสร้อยสุนทรีแล้วตอนนี้ขวัญแก้ววิ่งไล่ฆ่าสร้อยสุนทรีอยู่แล้ววิ่งผ่านกันไปมาหน้าบ้านลุงเนี่ยและทีเนี้ยลุงก็ไม่รอกูเลย